แรงก็มานอนตรงนี้ได้ครับ แต่ตรงเนี้ยที่เรามองเห็นภูเขาโอ้โห สวยมากครับสวนปาล์มต่างๆเนี่ยอลังการมากเลย นะสวยจริงๆฮะ บอกตามตรงว่า อำเภอเขาพนมเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบ เป็นภูมิประเทศที่มีความสวยงาม ที่อื่นอาจจะมีก็ได้ แต่เรายังไม่เห็นครับ แต่วันนี้เรามาเห็นแล้วของอำเภอเขาพนม อำเภอเขาพนมนะครับ โอ้โหนี่ฮะนี่ร้านอาหารร้านรวงนะฮะ สวยงามมาก เดี๋ยวจะพาเดินไปลงข้างล่างอีกนะครับ จะพาไปชม อากาศในได้หลายมุมนะครับ เดินตามกันมาเรื่อยๆนะครับอ๋อมีฉิงช้าด้วยนะครับ ที่ใครที่ชอบฉิงช้าอ้าวเฮ้ยมีเด็กน้อยหลงมา ใครเนี่ย จ๊ะเอ๋ชื่ออะไรจ๊ะหนู ชื่ออะไรจ๊ะ ระวังหล่นลูกระวังหล่นนะลูกระวังหล่นนะครับ โอ้โห สงสัยดวงผมเนี่ยเป็นดวงที่ เด็กน้อยรักแน่ๆเลยนะฮะ โอ้โห นี่มีฉิงช้าด้วย